แซ่บหลาย
สวัสดีครับมื้อนี้กะมาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู น้ำยากะทิตีนไก่ วัตถุดิบหลักๆก็มีตามนี้เลยนะครับ เนื้อไก่ ตีนไก่นะครับ กระชายใบมะกรูด พริกแดงแห้ง กระเทียม หัวหอมแดง พริกแกง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไว้ต้มตีนไก่นะครับ น้ำตาล กะทิ น้ำปลา เกลือ รสดีผงนัว ต้นหอมซอยไว้แล้วนะครับ ไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ
Okay.
ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำครึ่งหม้อ ปิดฝารอให้น้ำเดือด เปิดฝา น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยเครื่องต้มตีนไก่นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ตีนไก่ลงไปเลย ตามด้วยเนื้อไก่นะครับ ปิดฝาไว้ ต้มจนตีนไก่เปื่อยนะครับ เปิดฝานะครับ เรามาตักเนื้อไก่ที่สุกแล้วออกไว้นะครับ พอเนื้อไก่เย็นฉีกเป็นชิ้นๆไว้นะครับ
Okay.
ตีนไก่ที่อยู่ในหม้อเราจะต้มต่อให้เปื่อยนะครับ
Okay.
ระหว่างรอต้มตีนไก่เปื่อยนะครับ เรามาตำพริกแกงกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่กระชายลงไปตำ
ตามครับ พอดี
ใส่หัวหอมแดงลงไปนะครับ
ตามครับ
ใส่กระเทียมลงไปนะครับ
ตามครับ
ใส่พริกลงไปนะครับ ตำจนแหลกได้ที่แล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป ตำรวมกันนะครับ ตำเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ถ้วยไว้รอเลย
Okay.
ขั้นตอนต่อมานะครับ เรามาตำเนื้อไก่นะครับ ใส่ไก่ลงไปเลย ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ตำครับ ตำจนเนื้อไก่แหลกได้ที่แล้วนะครับ ตักใส่ถ้วยไว้นะครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ เปิดฝานะครับ ตีนไก่เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ ตักขึ้นไว้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปนะครับ คนได้สักพักแล้วนะครับ ใส่เนื้อไก่ที่เราตำไว้ลงไปเลย ใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ เรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่รสดีกับผงนัวลงไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล คนให้เข้ากันนะครับ ใส่ตีนไก่ลงไปนะครับ โอ้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook กับช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เราจะมาใส่ผักกันนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ อร่อยหอมไหมครับ
อร่อยเหาะค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ตักน้ำยากะทิตีนไก่ ไปกินกันเลยนะครับ กะเสร็จแล้วนะครับ กับเมนูน้ำยากะทิตีนไก่โดยเชฟเจนมาชิมกันเลยนะครับ เชฟเจนตักตีนไก่ไปแล้วนะครับ ลงไปใส่กับข้าวปุ้นนะครับ เชฟเจนได้ราดไว้เรียบร้อย จะกินตีนไก่แล้วนะครับ รูดเข้าไปเป็นคำเลยนะครับ เชฟเจนจะชิมขนมจีนแล้วนะครับ แซ่บบอ
แซ่บหลาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเมนู ชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook อะไรก็ได้ตามใจฉัน กับช่องทาง YouTube กดติดตามช่องอีสานบ้านนาพาแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ